สวัสดีกี่ก่อนค่ำ ข้าน้อยแม่ครัวไทยในเกาหลีจ้า ขายอาหารตามสั่ง อาหารอีสานในเกาหลี มื้อนี้เราก็สิพามาเฮ็ดแจ่วบักเล่นปลาแดกจ้า อื่นเราเอาบักกระเทียม บักพริก หอมแดง ไปจี่ก่อนเนาะจ้าเนาะ จี่เสร็จแล้วก็เอามาลงครก ตำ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  นี่เราก็สินอกเรื่อง เราก็สิไปเว้าเรื่องส่วนตัวกันเนาะจ้าเนาะ ตำไปจ้า ขออภัยในน้ำเสียงที่แต่หลอนะจ๊ะ มันเป็นบุคลิกส่วนตัว แต่ตัวจริงน่ารักน่ารัก มื้อนี้เรามาเฮ็ดบิลให้ลูกค้า รายการอาหารก็มีอยู่สามสี่อันนะจ๊ะ ค่ะบิลนี้ก็มีตำบักถั่ว ซุปบักเขือ นึ่งปลา แจ่วปลาร้า แล้วก็ข้าวเหนียวสองนะจ๊ะ เฮ็ดทุกอย่างที่สั่ง สั่งทุกอย่างที่เฮ็ดจ้า <laughs> ไปเรื่อยเรื่อยโขลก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 จนกว่ามันสิแหลกนั่นล่ะจ้า ข้อยก็เปิดร้านไทยในเกาหลีนี่มาปีเต็มเต็ม หนึ่งปีเต็มเต็มที่เฮ็ด อ่า ร้านอาหารไทยในเกาหลีนะคะ มีอาเฮ็ดหยัง ใส่หอมป้อมเข้าไป ผักชีหอมนั่นล่ะ ผักชี อั่น ไทยนั่นล่ะจ้า หอมป้อมบ้านข้อยเอิ้นหอมป้อม หน้าตาก็ได้ประมาณนี้จ้า นี่เรานึ่งปลาเรียบร้อยแล้ว เราใส่ผักใส่หยังเข้าไป ผักก็ตามที่มีเนาะจ้า มีหลายใส่หลาย มีน้อยใส่น้อยตามนี้ล่ะ พู้นน่ะ อุ๊ย บ่น้อยเด้อจ้า สุกแล้ว ผักสุกแล้วก็เอาออกใส่กล่อง กล่องนี้บักใหญ่เด้อ มันคือน้อยซื่อซื่อ เรียงไปบัดนี้ เรียงจัดเรียงสวยสวยงามงาม บ่สวยก็ช่างมันกินคือเก่า หนึ่งปีที่ผ่านมาถามหากำไรอยู่ไส อยู่ในไส้ข้อยนี่ล่ะ ให้ขนาดนี้กำไรอยู่ไหนก่อน บ่มีแนวสิเว้าเดะบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะหั้นหนิ เว้าแหมพี่น้อง เว้าช่วยข้อยเร็ว บ่ต้องถามหาคนถ่าย ผัวข้อยผู้ตาสวดเว้ายากที่สุดในสามโลกนี่ล่ะจ้า หน้าตาน่ากินบ่พี่น้อง มีบักเขือพร้อม มื้อนี้บักเขือมาใหม่ใหม่งามงาม แต่ว่าบักอึเราทรงสิเละเกินไปเนาะ บ่น่าจะกินได้ <laughs> ข้อยใส่มันตั้งแต่พร้อม อั่น ปลาแล้ว มันก็เลยเป็นทรง อั่น ตัวเลียบาดหนึ่ง ท่าเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิตัวเลียออกบาดนี้ เอาไปเอามาข้อยก็บ่ได้ อั่น ให้ลูกค้าดอก ข้อยก็กินซะ
โอเค โอเค
หน้าตาก็ตามนี้ล่ะจ้า นี่ล่ะกล่องใหญ่ใหญ่เต๊ะเต๊ะ บัดนี้เราก็มาเฮ็ดซุปบักเขือต่อ ตำตำโขลกโขลกต่อไปจ้า เอาบักเขือลงบาดนี้ เอาบักเขือลงไปจ้า แล้วเราก็สิยั่วยั่วช่วยกันเนาะบาดนี้เนาะ ยั่วบาดนี้ ยั่วไปเรื่อยเรื่อยนั่นล่ะ กว่ามันสิแหลก แล้วก็เอาปลาใส่ เอาปลาใส่เล็กน้อย ก็ยั่วต่อใส่ปลาแดก ใส่ผงชู ใส่หลายแซ่บหลาย บัดนี้ก็ใส่หอมป้อมเข้าไปจ้า หอมป้อมก็ อั่น ชีหอมบ้านเรานี่ล่ะ ยั่วจ้า แล้วแล้วก็ตักใส่กล่องให้ลูกค้าเนาะจ้าเนาะ
밤 새려 나?
เพื่อความสะดวกสบายในการกิน บ่มีถ้วยมีชามก็ใช้ได้เด้อจ้า กินได้คือเก่า บ้านเรา ร้านเราเตรียมพร้อมให้ซุอย่าง มีช้อนหับ เรียบร้อย พากย์เทื่อแรกก็พากย์บ่ค่อยเก่ง ฟังเอาโลดเด้อหมู่เจ้าก็ดาย ห่าลางเทื่อก็อยากหลอย อั่น ซิมอยู่เดะ มันเป็นตาแซ่บเนาะ ว่าแล้วก็ดาย พู้นน่ะ เอ้ย สู บาดนี้ก็ตำบักถั่ว ตำเรียบร้อยแล้วล่ะ ลืมถ่าย ลืมกดถ่าย เอา ตักเอาโลดสูบาดนี้ ตำบักถั่วใส่อีกะปูดองหอมหอม นัวตายว่า พู้นน่ะ
쿠팡이츠 배달 파트너가 곧 도 착해 요.
คนถ่ายก็กลืนน้ำลายพากย์ไปก็กลืนน้ำลายนำคือกันล่ะวะ ตาแซ่บบ่พี่น้อง หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้